แอลกอฮอล์เนี้ยค่ะเราเราห้ามเราไม่ไม่แนะนำให้ใช้กับพวกตุ๊กตาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น BJD หรือ ดี ดี นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปลอง <laughs> ไม่ออกแน่นอนถ้าเกิดสีตกใส่นะคะวิธีที่จะแก้ที่ดีที่สุดนะคะมีสองวิธีก็คืออ่าคือข้อหนึ่งใช้ วิธีแบบบ้านๆตัวนี้หาซื้อได้ง่ายนะคะจะเป็นยาแต้มสิว
ครับ
อ่าพานอกซิลสำหรับคนที่เล่นตุ๊กตาบายหรือผลิตอยู่แล้วอาจจะเคยชินกับตัวนี้เพราะว่า body ที่เป็น body พิเศษของยี่ห้อโอริสึค่ะเขาจะ ที่เป็นรุ่นหน้าอกนิ่มอาจจะประสบปัญหาเดียวกันเนื่องจากวัสดุมันเป็นแบบเดียวกันอ่าแล้วก็แก้วิธีเดียวกันโดยการใช้ซื้อยาแต้มสิวค่ะไปร้านขายยาซื้อพานอกซิลแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะจางเร็วหน่อยนะคะพานอกซิลตัวนี้ทาบริเวณที่สีตกใสกับกระเพาะพี่ดีมนะคะ
โทษนะคะยาแต้มสิวนี่คือเป็นยาแต้มสิวของคน
ของคน
ใช้ได้กับตุ๊กตา
ใช่
อืม
ค่ะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ลบสิวให้ตุ๊กตาแต่ลบรอยด่างดำให้ตุ๊กตานะคะพอพอพอกไปก็คือเราทาเสร็จปุ๊บทิ้งไว้ให้มีแสงส่องนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องแบบโดนเรียกได้ว่าไม่ต้องแบบโดนเผาแรงๆนะคะคือแบบให้พอมีแสงนะคะสีที่ที่ตกใส่เนี่ยก็จะซีดลงไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าวิธีนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึง ค่ะเนื่องจากว่ามันจะเป็นการทำแบบว่าให้แบบสีค่อยๆหายไปนะคะแต่อีกวิธีหนึ่งคนสำหรับคนใจร้อนนะคะเราจะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Removezit ผลิตในอเมริกาเป็นตัวทำความสะอาดสีตกสำหรับ Dolphy Dream โดยเฉพาะ
อันนี้ราคาสูงไหมครับ
นะคะ อันนี้ราคาค่อนข้างสูงค่ะ
ราคาสูงกว่า
ใช่เพราะว่าเราต้องนำเข้ามานะคะแต่ว่าตัวนี้ได้ผลดีมากขนาดแบบว่าตกอาการสีตกหนักๆส่วนใหญ่สีตกเนี่ยจะมีตกจากวิกนะคะวิกที่สีดำสีเข้มนะคะที่ซับในเป็นสีเข้มๆเนี่ยสีจะมีสีตกใส่หัวเขาได้สูงมากกับชุดที่เป็นสีเข้มนะคะก็คือจะสามารถตกใส่เขาได้หรือขนาดจริงๆแล้วเราพี่ดีมเนี่ยดูสีเก่งมากแม้กระทั่งเคยไปนั่งไว้บนกางเกงยีน
ครับ
อ่านั่งตากไว้สักพักหนึ่งยกขึ้นมาโอ้โหสีกางเกงยีนตกใส่น้อง <laughs> ก็มีเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าก็คือถ้าเรามีอุปกรณ์พร้อมเลยเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเออเราจะทำความสะอาดเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อุปกรณ์ก็สามารถทำความสะอาด
ใช่เลือกเลือกอุปกรณ์ให้ถูกนะคะสำหรับตัว Removezit เนี่ยวิธีการทำความสะอาดจะไม่เหมือนกับตัวพานอกซิลซะทีเดียวนะคะพานอกซิลเนี่ยพอกพอกทิ้งไว้ข้ามคืนเสร็จล้างออกแล้วก็พอกซ้ำนะคะการการทำทำงานของคือค่อยๆทำให้สีในเนื้อเขาเนี่ยจางลงสีที่ตกนะคะแต่ถ้าเกิดสำหรับเป็น Removezit Removezit ผลิตภัณฑ์ตัวนี้พอเรา พอเราพอกลงไปที่ผิวเขานะคะผิวของ soft vinyl เนี่ยมันจะทำการดูดสี จากใน soft vinyl ขึ้นมาที่ตัวเอง
ครับ
ทำให้สามารถที่จะ ได้เห็นผลได้เร็วกว่า ค่ะเห็นผลได้เร็วกว่าการไปใช้พานาซิลนะคะแต่
อืม
Removezit เองก็มีผลข้างเคียงก็คือหนึ่งเอ่อมีกลิ่นแรงมาก แล้วก็ไม่ควรสูดดมหรือว่าไม่ควรจะคือมันมันจะทำให้แพ้ง่ายค่ะนะคะสำหรับคนแพ้ง่ายต้องควรจะต้องใส่ถุงมือหรือว่ามีมาสก์กันเวลาใช้งานนะคะแล้วก็
อันตราย
แล้วก็ล้างออกยากเราจะต้องใช้ตัวทำความสะอาดของเขาอีกตัวนึงโดยเฉพาะที่ชื่อว่า Formula เก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้ก็คือเป็นตัวนำเข้าจากบริษัทเดียวกันใช้คู่กันสำหรับทำความสะอาดเราตัวพี่ดีมนะคะจริงๆสำหรับก็คือเป็นเซตพื้นฐานสำหรับคนที่คิดจะเล่น Dolphy Dream อะค่ะก็พกติดตัวไว้ก็จะทำให้ทำความสะอาดดูแลเขาได้ง่ายขึ้นจะรู้สึกว่าไม่ทรมานในการเล่นเขา
ตุ๊กตาจะดูใช่ค่ะตุ๊กตาจะดูสวยดูใหม่อยู่เสมอนะคะเรียกว่าเป็นเทคนิคดีๆค่ะแล้วก็พี่บอลเนี่ยอยากจะทราบว่ามีข้อแนะนำอะไรไหมคะวันนี้สำหรับใครที่บอกว่าอยากจะเล่น
ใช่ ใช่ อ่า
อ่าแล้วก็เป็นผู้เล่นใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือ
คำแนะนำยังไงบ้าง
ได้ก็คือก่อนอื่นเนี่ยค่ะก่อนที่จะเล่นตุ๊กตาคือคือขอให้ทำทำความเข้าใจศึกษาเขานิดนึงเพราะว่าอย่างอย่างอย่างเวลามาเจอเนี่ยอย่าง Dolphy Dream กับ Water Doll หน้าตาคล้ายๆกันแต่วิธีดูแลต่างกันนะถ้าเกิดเราทำความรู้จักเขาก่อนเรารู้ความพร้อมของเรามันก็จะทำให้เออเราอยู่กับเขาได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วก็เออในในตอนคืออย่าไปทำตามกระแสนะคะแล้วก็แล้วก็คือคืออยากสนับสนุนให้กับทุกคนเนี่ยเล่นตุ๊กตาอย่างมีความสุขนะคะก็ถ้ามีถ้ามีอะไรอยากจะปรึกษาก็แวะเข้ามาที่ร้านได้ร้านที่
อืม ร้านที่โปรโฟกัสนิดนึงนะคะแวะได้ที่ร้านไหนคะพี่ปอย
อ่า อ่าร้านวาคิลี่เกตนะคะอยู่ชั้นหกนะคะเมกาพลาซ่าตรงวังบูรพาเอ่อเรากำลังจะเปิดเป็นทางการเนื่องจากว่าตอนนี้เรารอตึกเปิดอยู่ ค่ะแต่ว่าก็คงจะเปิดภายในเดือนนี้ค่ะ
เรียกว่าใครที่สนใจก็ไปปรึกษาพี่ปอยไปดูได้
ได้ค่ะหรือว่าจะแบบอุ้มอุ้มน้องๆหรือว่าเอ่อมีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาที่สตาฟที่บูธ
ที่ร้านพี่ปอย
เอ ห้า ได้เลย
ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่บอกว่ามีปัญหาพาน้องมาด้วย